ติดตามรับชมกันต่ออีกหนึ่ง อี พี ฮะ ก็เดี๋ยวจะพาไปดู สะพานสกายวอล์ก กับแหล่งธรรมชาติของเขาแหลมหญ้ากันครับผม วันนี้ก็มาเปิดตัวกันที่ท้องทะเล บรรยากาศ ยาม เที่ยงเที่ยงฮะ ตอนนี้ก็ใกล้เที่ยงก็อาจจะร้อนนิดนึง นี่เราก็จะเดินกลับทางนี้ ตอนมาพาเดินเลาะชมป่า ตอนกลับจะพาเดิน ชมท้องทะเล กับบรรยากาศ บรรยากาศก็ดีครับ แต่ถ้ามาแบบช่วงเย็นๆหน่อยก็อาจจะได้รับชมพระอาทิตย์ตกดิน อาจจะสวยงามไปอีกแบบ นะ ใครสนใจที่อยากจะเที่ยวแบบป่าและธรรมชาติก็ขอเชิญนะ กับการเดินท่องเที่ยว ตาม ชายทะเล ริมเขา นี่ บรรยากาศ ผมก็ดูดีไปอีกแบบนะ กับการท่องเที่ยวนะ บรรยากาศ มาเดินเที่ยวชายทะเล รับลมทะเลเย็นๆ ฟังเสียงคลื่น ซัดเข้าฝั่ง แบบ ก็ผ่อนคลายได้เช่นเดียวกันนะ กับการท่องเที่ยวนะครับ ก็ขอ ฝาก แหล่งท่องเที่ยว วันนี้พาขอขอนำเสนอนะ ถ้าใครคิดอยากจะเที่ยวแบบแหล่งธรรมชาติ ก็เป็นบรรยากาศที่ดีอยู่ ครับ ดูเป็นหินก็เป็นชั้นๆ ที่งดงาม ที่น่าชมบรรยากาศ กับป่าริมเขาริมทะเล ริมชายฝั่ง ผม มาหารับชมกันได้ครับ มาท่องเที่ยวกันได้ วันนี้จะมาถ่ายทอดความงดงามให้ได้รับชม กันครับ นี่ก็ มารับชมในท้องทะเล แหล่งท่องเที่ยวอีกแหล่งหนึ่งของจังหวัดระยองกันครับ ข้างหน้าก็จะเป็นสะพานสกายวอล์ก ที่ก็เรียกว่าสะพานสกายวอล์กกันครับ ก็ บรรยากาศนะ เป็นเกาะเสม็ด บรรยากาศธรรมชาติแหล่งธรรมชาติกันครับ ก็สวยงามตามท้องเรื่องครับ กับการท่องเที่ยว ในเขตอุทยานแห่งชาติ เขาแหลมหญ้า บรรยากาศ เนี่ย ก็มารับชมกันได้ครับ บรรยากาศ ช่วงนี้ก็อาจจะร้อนกันนิดนึง ครับไปกันต่อครับกับการรับชม บรรยากาศแหล่งธรรมชาติ ก็ขอ นำเสนอกันอีก หนึ่งที่ฮะ บรรยากาศชมไปเรื่อยฮะอยู่กับ สะพานสกายวอล์ก เป็นจุด รับชมไปฮะเดินชมไปเรื่อยๆครับ นี้เราก็พามา ชมมาเที่ยว แหล่งท่องเที่ยวขับมาตามแหล่งธรรมชาติกัน สวยมีสวยก็รับชมกันต่อไป กับบรรยากาศ ก็มา พักผ่อนหย่อนใจกันได้ครับกับธรรมชาติร่มรื่นนะบรรยากาศก็ร่มรื่นดีอย่างนี้ เนี่ยบรรยากาศนะ สวยงาม ไปต่อครับเดินต่อ ไปครับ บรรยากาศเดินเที่ยว ตามชายหาดทะเล กับเขาแหลมหญ้า อุทยานเขาแหลมหญ้านะ ขอนำเสนอครับ บรรยากาศก็อาจจะประมาณนี้ บรรยากาศนะ
ปลาสลิดน้ำเค็ม
เย็น
โอ้ยนางเงือกที่ไหนจะมี
อืม อืมน่าจะมี นักเที่ยวท่องเที่ยวก็มากันเรื่อยๆครับกับบรรยากาศ จุดชม เนี่ย เป็นสถานี ที่เก้า สิ้นสุดทาง อุทยานแห่งชาติ บรรยากาศผมก็ มาถ่าย บรรยากาศให้ได้รับชมครับถ้าใครคิดอยากที่จะมาเที่ยวแบบแหล่งธรรมชาติ ริมทะเลนะ ก็ขอแนะนำนะครับ วันหยุดก็อาจจะมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเยอะครับแต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อย่างว่าแหละ ส่วนมากเขาก็จะทำงานกันนะ มาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันได้กับบรรยากาศ ริมทะเล กับน้ำใสๆบรรยากาศนี้ ดูบรรยากาศ บรรยากาศดี อันนี้ก็น่าจะทำไว้สำหรับ เออหรือ ใช้รถเข็นวีลแชร์ <laughs> ก็น่าจะเป็นไปได้นะ บรรยากาศก็ดีร่มรื่นดี เย็นดี มีลม นี่ฮะประมาณนี้ฮะ กับแหล่งท่องเที่ยวอุทยาน เขาแหลมหญ้า บรรยากาศ นี่นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่นี่ กันนะมาถ่ายทอด บรรยากาศธรรมชาติแหล่งธรรมชาติ ให้ได้รับชมกันครับ บรรยากาศนี้นะ นี่บรรยากาศ ก็จะมีท่าเรือ จะมาถ่ายบรรยากาศให้ชมเลย บรรยากาศลองเดินดูครับเนาะ จุดแปลงไม้ เขาแหลมหญ้าครับ นี่ บรรยากาศ มาดูไปชมกัน ถ่ายบรรยากาศธรรมชาติ ให้ชมกันครับ ดูเรือ พามาดูเรือ จุดท่าเรือ เขาแหลมหญ้า ก็ รูปรวม รูปลักษณ์ภายรวมก็จะประมาณนี้ ครับ นี่ บรรยากาศก็ดีนะ กับการท่องเที่ยว ก็ดูเราถ่าย บรรยากาศให้รับชมกันครับ ที่เขาแหลมหญ้านะ ประมาณนี้ครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องนนนดีเซล กันด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ กับภาพบรรยากาศธรรมชาติท้องทะเลภูเขา กันด้วยนะครับ ยังไงแล้วก็ขอฝาก กับช่องนอน นอนนนดีเซลกับช่องน้องใหม่ ช่องเล็กๆไว้อีกสักหนึ่งช่อง นะครับ บรรยากาศ ก็ประมาณนี้ครับผม